ถ้าเกิดใครที่คุ้นเคยกับแบรนด์ OnePlus นะครับก็จะรู้ว่า OnePlus เนี่ยทำแต่ flagship เท่านั้นนะครับแต่ว่าปีนี้มาแปลกนะครับคือทำแบรนด์ที่เป็น entry level มาเพิ่มนะครับและที่อยู่ในมือผมนะครับก็คือ OnePlus Nord N10 5G นะครับซึ่งเป็นมือถือที่ราคาดีมากๆนะครับดียังไงก็คือมันใช้ 5G ได้นะครับมี 4 กล้องมี Oxygen OS นะครับในราคาที่ไม่ถึง 10,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดใครยังกังวลนะครับว่าจะมีปัญหาไหมศูนย์บริการพอไหมนะครับ OnePlus เนี่ยเขามีศูนย์บริการทั่วประเทศไทยเรียบร้อยแล้วครับ มาที่เรื่องของ 5G ก่อนนะครับ เมื่อต้นปีเนี่ยถ้าเกิดใครอยากใช้ 5G นะครับ ก็น่าต้องซื้อมือถือที่ราคาแบบมากกว่า 20,000 บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็มีมือถือรุ่นที่แบบรองรับ 5G แต่ว่าราคาไม่ถึง 10,000 บาทอย่างตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา test 5G กันให้ดูนะครับว่าเร็วแรงแค่ไหนนะครับที่ออฟฟิศแบไต๋บริเวณ RCA แบบใจกลางกรุงเทพเลยนะครับว่า speed test มาเนี่ยจะได้ความเร็วประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคก็รู้สึกว่าความเร็วเนี่ยค่อนข้างเสถียรเลยนะครับ นิ่งอยู่ประมาณแบบเกือบเกือบ 400 เมกนะครับ ก็คิดว่าเป็นความเร็วที่โอเคเลยนะ แบบว่าใช้ดูหนังฟังเพลงเนี่ยลื่นแน่นอนนะครับ ไม่มีปัญหา อัปโหลดเนี่ยก็ 50 ถือว่าก็โอเค แต่ว่าคิดว่าคนที่ใช้มือถือเนี่ยก็คงไม่ได้ใช้อัปโหลดเยอะนะครับ เพราะว่าคงเป็นพวกแบบดาวน์โหลดดูหนัง เล่นเกม ฟังเพลง เปิดเว็บมากกว่านะครับ คงไม่ได้ใช้อัปโหลดเท่าไหร่ โอเค result ออกมาแล้วนะครับ ก็คือดาวน์โหลด 376 เมกนะครับ แล้วก็อัปโหลด 51.9 เมกนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับ 5G เครื่องนี้นะครับ มาที่ด้านของการดีไซน์กันบ้างนะครับสำหรับ OnePlus Nord N10 5G ตัวนี้นะครับ ก็เป็นมือถือราคาไม่ถึง 10,000 บาทที่ดีไซน์เนี่ยเรียกได้ว่าพรีเมียมมากๆเลยนะครับ คือถ้าไม่บอกว่าราคาไม่ถึงหมื่นเนี่ยผมก็บอกได้เลยว่ามันแบบ 2-3 หมื่นเนี่ยก็เอาอยู่นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยวัสดุรอบตัวนะครับเป็นพลาสติกแล้วก็ข้างหน้าเป็นกระจกนะครับ แต่ว่าก็ให้ feeling ที่แบบพรีเมียมจริงๆ ก็คือจับแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบมันแน่นอ่ะ มันไม่ได้แบบกดแล้วมันยุบๆนะครับ ก็แบบว่าสวยงามแล้วก็ดูแข็งแรงทนทานนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็มีโลโก้ OnePlus นะครับที่เป็นแบบกระจกเงาๆนะครับ แล้วก็สำหรับ OnePlus Nord N10 5G ตัวนี้นะครับมีเพียงสีนี้สีเดียวนะครับ หรือว่าสี Midnight Ice นะครับที่แบบเป็นสีเหมือนแบบดำๆฟ้าๆเหลือบๆหน่อยนะครับ ซึ่งผมก็มองว่ามันก็เป็นสีที่สวยดีนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้แบบหลายๆโอกาสอะคือไม่ว่าจะเป็นแบบใช้ทำงานใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าแบบใช้เจอใครอย่างเงี้ยก็ดูโอเคดูแบบมีระดับดูพรีเมียมนะครับ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังนะครับสำหรับใครที่ใช้ Android มาอยู่แล้วนะครับ ก็คงคุ้นเคยกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาลองความเร็วในการสแกนดูนะครับว่าจะเร็วสักแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ รอบที่ 2 นะครับ ก็ถือว่ารวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ มากันที่เรื่องของจอกันบ้างนะครับสำหรับ OnePlus Nord N10 5G ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับจอ IPS LCD นะครับขนาด 6.49 นิ้วนะครับเป็น Full HD Plus นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังใส่ฟังก์ชันที่ผมคิดว่า work มากๆเลยนะครับก็คือ refresh rate 90 Hz นั่นเองนะครับคือเราเนี่ยสามารถเลือกใน setting ได้นะครับโดยที่เข้าไปที่ setting display นะครับแล้วก็ advanced นะครับก็จะมีให้เลือก refresh rate ทั้ง 2 อันนะครับเป็น 60 Hz แบบปกตินะครับหรือว่าเป็น 90 Hz นะครับซึ่ง 60 Hz เนี่ยก็จะประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้นนะครับแต่ว่า 90 Hz เนี่ยก็จะ smooth มากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองไปเลื่อน feed ใน Facebook ให้ดูนะครับก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ่ายออกมามันจะเห็นไหมเพราะว่าทางแบไต๋นะครับก็จะอัดเป็น 25 เฟรมนะครับแต่ว่าอันนี้มัน 90 เฟรมมันก็จะต่างๆกันนิดนึงนะครับแต่ว่าเนี่ยดูด้วยสายตาก็รู้สึกว่ามันลื่นมากๆเลยนะครับเดี๋ยวลองเข้าเป็นเว็บไซต์ก็ได้นะครับลื่นมากๆเลยแล้วก็จอ Full HD สำหรับจอขนาด 6.49 นิ้วเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานมากนะครับเดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะครับนี่ก็จะเห็นได้เลยว่า ตัวหนังสือเนี่ยมันชัดมากคมกริบเลยนะครับก็คือจริงๆเพียงพอต่อการใช้งานมากๆแล้วนะครับ นอกจากเรื่อง refresh rate นะครับจอตัวนี้เป็นจอแบบ flat นะครับก็คือไม่ได้เป็นจอโค้งก็จะแก้ปัญหาจอลั่นนะครับเวลาจับถือแบบนี้นะครับส่วนตัวเนี่ยแพนชอบแบบนี้มากกว่านะครับเพราะว่าแพนเป็นคนอุ้งมือใหญ่นะครับถ้าเกิดมันจอโค้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพบเจอปัญหาจอลั่นบ่อยกว่านั่นเองครับนอกจากนั้นเนี่ยจอของ OnePlus ตัวนี้นะครับก็ยังรองรับ YouTube HDR ด้วยนะครับก็คือจะได้ Dynamic Range เนี่ยที่มากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตอนณปัจจุบันนี้นะครับ Netflix เนี่ยยังไม่รองรับเป็น Full HD นะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็คิดว่า OnePlus น่าจะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้สามารถรองรับ Full HD ได้นะครับ มาดูกันที่รอบเครื่องบ้างนะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่า OnePlus Nord N10 5G ตัวนี้นะครับเป็น Entry Level ของค่าย OnePlus นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายังคงทิ้งช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรไว้ให้นะครับแล้วก็การชาร์จแบตเนี่ยก็ชาร์จด้วย USB-C นะครับซึ่งทาง OnePlus เนี่ยก็ใจดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าให้ charger นะครับ 30 วัตต์ Warp Charge 30T นะครับซึ่งทาง OnePlus เนี่ยเขาเคลมว่าสามารถชาร์จ ให้เต็มเนี่ยภายในครึ่งชั่วโมงได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ OnePlus Nord N10 5G ตัวนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่สูงถึง 4,300 มิลลิแอมป์นะครับซึ่งแพนและแบไต๋นะครับก็ได้ทดลองใช้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับรู้สึกว่าแบตเตอรี่ 4,300 มิลลิแอมป์ตัวนี้นะครับก็อยู่ได้ทั้งวันเลยบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้เล่นอะไรมากกว่านั้นนะครับหมายถึงว่าเล่นแค่แบบไถ Facebook หรือว่าเปิดเว็บไซต์ทั่วไปดูรูปบ้างนะครับไม่ได้เล่นเกมแบบเยอะขนาดนั้นนะครับก็จะอยู่ได้ประมาณวันวันครึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีการเล่นเกมหรือว่ามีการใช้กราฟิกที่สูงขึ้นหรือว่าทำอะไรที่แบบมันหนักหน่วงมากขึ้นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตลอดเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ได้ไม่ถึงวันนะครับ ส่วนลำโพงของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆเลยนะครับเพราะว่าให้ลำโพงถึง2ตัวนะครับเป็นลำโพงสเตอริโอบนล่างนะครับคือจริงๆเนี่ยราคาไม่ถึง10,000 บาทเนี่ยได้สเตอริโอเนี่ยผมว่าคุ้มมากๆเลยนะเพราะว่าบางรุ่นที่ราคาแพงกว่า 10,000 บาทเนี่ยผมว่าก็ยังมีใส่แบบเป็นลำโพง mono มาให้นะคือแบบหมายถึงว่าลำโพงแค่ด้านล่างตัวเดียวอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับ
วันนี้เราจะไปสวนนงนุช
เจียงใหม่เจ้า
หลังจากที่ได้ฟังเสียงดูนะครับก็รู้สึกว่ารายละเอียดเสียงเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนนะครับมีเบสนิดนึงนะครับแล้วก็เสียงดังเนี่ยดังโอเคเลยนะครับดังใช้ได้เลยถ้าเกิดใครกังวลว่าเสียงจะดังไม่พอนะครับผมบอกได้เลยว่าเกินพอแน่นอนครับ สำหรับจุดสังเกตของการดีไซน์ของรุ่นนี้นะครับก็จะไม่มีปุ่มเปิดเสียงเปิดสั่นปิดเสียงเป็นปุ่มจริงแล้วนะครับก็จะเป็นปุ่มแค่เพิ่มลดเสียงตรงนี้นะครับแล้วก็มาเลื่อนในนี้เอานะครับว่าจะให้มันเปิดเสียงเปิดสั่นหรือว่าปิดเสียงนั่นเองครับ มาดูจุดเด่นของ OnePlus Nord N10 5G ตัวนี้กันบ้างนะครับก็เรียกได้ว่าจัดเต็มอย่างที่ได้บอกไปนะครับก็คือมีถึง 4 กล้องด้วยกันนะครับโดยกล้องตัวแรกนะครับเป็นกล้อง Ultra Wide 119 องศานะครับเป็นกล้อง 8 ล้านพิกเซล f-stop อยู่ที่ 2.25 นะครับส่วนตัวถัดมานะครับเป็นกล้องหลักนะครับเป็นกล้องชูโรงเลยนะครับก็คือมีความละเอียดสูงถึง 64 ล้านพิกเซลนะครับ f-stop อยู่ที่ 1.79 นะครับแล้วก็กล้องตัวนี้นะครับใช้เซ็นเซอร์ OV64 ของ OmniVision นะครับ ส่วนกล้องตัวถัดมานะครับเป็นกล้อง macro นะครับมีความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล f-stop อยู่ที่ 2.4 นะครับส่วนกล้องด้านข้างนี้นะครับเป็นกล้องขาวดำหรือว่า monochrome นะครับมีความละเอียด 2 ล้านเท่ากันนะครับเป็นกล้องสำหรับ support กล้องทั้ง 3 ตัวนะครับให้มีรายละเอียดที่มากขึ้นนะครับอาจจะเก็บพวก depth of field หรือว่าเก็บพวก dynamic range นั่นเองครับ จุดเด่นของกล้อง OnePlus Nord N10 5G ตัวนี้นะครับก็คือความละเอียดของตัวกล้องเองนะครับก็คือเรียกว่าถ่ายได้คมชัดมากๆนะครับเพราะว่ากล้องหลักของตัวนี้นะครับมีความละเอียดสูงถึง 64 ล้านพิกเซลนะครับซึ่งการทำงานของ OnePlus ตัวนี้นะครับก็จะทำการ down sampling ตัว 64 ล้านลงมานะครับให้เหลือ 16 ล้านพิกเซลนะครับเพื่อให้ได้ช่วงแสงที่กว้างมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครยังอยากได้รูปที่มันชัดเจนมีความละเอียดสูงๆเนี่ยก็ยังสามารถถ่ายเป็น 64 ล้านพิกเซลได้อยู่ครับเดี๋ยวผมมายกตัวอย่างรูปให้ดูนะครับอย่างรูปนี้นะครับเป็นขนมกล่องขนมพาเนทโทนนะครับก็คือมันจะมีสีที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีแบบ contrast ที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าตัว OnePlus ตัวนี้นะครับก็ยังสามารถเก็บรายละเอียดสีเก็บรายละเอียดแสงได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ รูปนี้นะครับเป็นรูปที่ถ่ายด้วย 16 ล้านพิกเซลนะครับก็ถือว่ารูปใช้ได้เลยนะครับสวยงาม สีสันสดใสครับผมต่อไปเรามาดูรูปต้นไม้หน้าบ้านกันบ้างนะครับก็ผมถ่ายมาเป็น 2 แบบนะครับก็คือแบบ 16 ล้านพิกเซลนะครับกับแบบ 64 ล้านพิกเซลนะครับถ้าเกิดลองเลื่อนไปเลื่อนมานะครับก็จะเห็นได้เลยนะครับว่า 16 ล้านพิกเซลเนี่ยเก็บช่วงแสงได้ดีกว่านะครับก็คือเป็นการถ่ายแบบ HDR นะครับให้ Dynamic Range เนี่ยมันกว้างขึ้นนะครับช่วงที่เป็นเงานะครับก็ยังคงรายละเอียดไว้ได้อยู่นะครับผิดกับรูป 64 ล้านพิกเซลนะครับที่บางจุดนะครับที่เป็นเงาที่เข้มมากๆเนี่ยก็รายละเอียดหายไปนะครับเพราะว่าการรับแสงเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่า 16 ล้านพิกเซลนะครับก็ถ้าเกิดใครเอาไปถ่ายรูปแบบทั่วๆไปนะครับก็แนะนำให้ถ่ายเป็น 16 ล้านพิกเซลนะครับเพราะว่าเก็บช่วงแสงได้มากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรูปที่ต้องใช้ความละเอียดสูงเป็นพิเศษนะครับก็สามารถเลือกไปถ่าย 64 ล้านพิกเซลได้ครับผม มาต่อกันที่การถ่ายภาพกลางคืนนะครับก็อย่างรูปนี้นะครับไปถ่ายงานปีใหม่ไฟงานปีใหม่มานะครับก็สังเกตได้เลยนะครับว่า OnePlus เนี่ยทำได้ดีทีเดียวนะครับ เพราะว่าสามารถเก็บรายละเอียดที่มันแบบเป็น element ชิ้นเล็ก ๆ ได้ดีมากเลยนะครับ พวกแบบ ornament ที่แต่งตามไฟต่างๆนะครับ หรือว่าหลอดไฟดวงเล็กๆนะครับ ก็ยังสามารถเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ รวมถึงรูปนี้นะครับ เป็นรูปที่ถ่ายหน้าคาเฟ่นะครับ คาเฟ่คิซึเนะนะครับ ก็มืดมากๆนะครับ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยก็ยังเห็นรูปจิ้งจอกเป็นจิ้งจอกนะครับ เห็นไม้เห็นอะไรอยู่นะครับ รายละเอียดตอนกลางคืนเนี่ยถือว่าเก็บได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการจะถ่ายมืดกว่านี้อีกนะครับ ก็สามารถใช้โหมด Nightscape ในการถ่ายที่มืดแบบมืดจริง ๆ ได้ด้วยนะครับ มากันที่โหมด Portrait นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ไปทดสอบลองถ่ายดูนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับ คือนอกจากโหมด Portrait ปกตินะครับ ก็ยังจะมีฟังก์ชันที่สามารถทำให้หน้าดูเนียนขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบให้มันปรับให้หน้าเนียนขึ้นเนี่ย ก็สามารถปิดได้เช่นเดียวกันครับ ในด้านของการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ก็ต้องบอกว่า OnePlus เนี่ยทำได้ดีทีเดียวนะครับ หลังจากที่ผมลองซูมดูนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าฉากหลังกับเส้นผมเนี่ยค่อนข้างแยกกันชัดเจน แล้วก็เนียนตามากๆเลยครับ มากันที่เรื่องของการถ่ายภาพมุมกว้างนะครับ ทาง OnePlus เนี่ยเขาก็ใส่เลนส์มุมกว้างโดยเฉพาะมานะครับ ซึ่งผมมองว่ามันดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าบางสถานการณ์เนี่ยที่เราอยู่ในที่แคบนะครับ การมีเลนส์มุมกว้างเนี่ยมันก็ทำให้การถ่ายภาพเนี่ยสนุกมากขึ้นนะครับ เราก็แค่สวิตช์ไปที่เลนส์มุมกว้างนะครับ ไม่ต้องถอยมาเยอะเกินไปนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นเลนส์มุมกว้างนะครับ ขอบข้างๆของภาพนะครับ เวลาซูมเนี่ยก็อาจจะไม่ชัดเท่าตรงกลางภาพนะครับ ซึ่งก็เป็นลักษณะเฉพาะปกติของการถ่ายภาพด้วยเลนส์มุมกว้างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับต้องการจะเอาเลนส์มุมกว้างเนี่ยไปถ่ายรูปตอนกลางคืนนะครับ ก็ให้ระวังนิดนึงนะครับว่าต้องถือกล้องให้นิ่งไว้นะครับ สำหรับการซูมภาพของ OnePlus ตัวนี้นะครับก็จะซูมโดยที่ภาพไม่แตกเนี่ยได้ถึง 2 เท่านะครับ แต่ถ้ามากกว่านั้นเนี่ยก็จะเป็น digital zoom นะครับภาพก็จะมีความแตกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ภาพที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือภาพซูม 1 เท่านะครับหรือว่าเลนส์ปกตินั่นเองนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับก็คือภาพที่ซูม 2 เท่านะครับ ถ้าลองซูมดูเนี่ยรายละเอียดก็ยังอยู่ชัดครบดีนะครับ เป็นไฟล์ 16 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ถ้าเกิดซูมไปถึง 10 เท่านะครับ ก็จะเป็น digital zoom แล้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ยังคงเห็นรายละเอียดต่างๆนะครับว่าอันนี้คืออะไร อันนั้นคืออะไรนะครับ ผมว่าก็ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ การถ่ายภาพระยะใกล้หรือถ่ายภาพ macro นะครับ ทาง OnePlus เนี่ยก็สามารถถ่ายภาพ macro ได้ใกล้มากๆนะครับ 1-1.5 นิ้วนะครับ เพราะว่า OnePlus เนี่ยใส่เลนส์ macro พิเศษมานะครับ OnePlus รุ่นนี้นะครับจะต้องสวิตช์ไปที่ macro ด้วยตัวเองนะครับ ก็คือกดตรงข้างบนนี้ของเมนูกล้องนะครับ จากนั้นก็จะสวิตช์ไปที่เลนส์ macro นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองถ่ายรายละเอียดเล็กๆดูนะครับว่าเลนส์ macro ของ OnePlus เนี่ยทำได้ใกล้แค่ไหนนะครับ โห ใกล้มากครับ ก็ถือว่าเลนส์ macro ของ OnePlus รุ่นนี้นะครับทำได้ดีมากๆเลยนะครับ คือถ่ายได้ระยะใกล้มากๆเลย แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ใช้กันบ่อยนักนะครับ เพราะว่ามันมีความละเอียดเพียงแค่2ล้านพิกเซลเท่านั้นครับ สำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับเจ้า OnePlus ตัวนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง 4K 30 เฟรมนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ไปทดลองถ่ายตัวอย่างมาให้ดูแล้วนะครับการกันสั่นของ 4K 30 เฟรมเนี่ยผมคิดว่าโอเคเลยนะครับคือสามารถใช้ได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดถ่ายในที่มืดเนี่ยมันก็อาจจะมีภาพไหวๆสั่นๆบ้างนะครับแต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเช่นเดียวกันครับแต่ต้องบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดถ่ายวิดีโอในโหมด 4K 30 เฟรมกับ 1080p 60 เฟรมนะครับจะไม่สามารถใช้เลนส์มุมกว้างในการถ่ายวิดีโอได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์มุมกว้างนะครับก็ให้ setting เป็น 1080p 30 เฟรมครับผม สำหรับการถ่ายภาพด้วยกล้องหน้านะครับก็จะเป็นกล้องตัวนี้นะครับที่เห็นเป็นรูๆอยู่ที่หน้าจอนะครับมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ f-stop อยู่ที่ 2 นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาลองถ่ายเซลฟี่ให้ดูนะครับว่าภาพออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับก็เลือกมาที่เซลฟี่นะครับ ภาพก็จะออกมาประมาณนี้นะครับตอนนี้เนี่ยคือเปิดโหมด Beauty อยู่นะครับเดี๋ยวผมลองปิดโหมด Beauty ก่อนนะครับ ภาพที่ได้จะประมาณ ซึ่ง Beauty เนี่ยนะครับสามารถปรับได้ 3 ระดับนะครับสำหรับใครที่อยากให้มันดูเนียนขึ้นนะครับ นี่คือ Beauty แบบแรกนะครับส่วนนี้คือ Beauty แบบที่ 2 ครับ แล้วก็อันนี้คือ Beauty แบบที่ 3 นะครับ โอเคก็ถ้าเกิดใครต้องการหน้าชัดหลังเบลอนะครับสามารถเลือกไปที่โหมด Portrait ได้นะครับก็จะให้หน้าชัดหลังเบลอหน่อยอันนี้ก็อาจจะมองไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับว่าข้างหลังเบลอแต่ว่าถ้าสังเกตตรงบริเวณเส้นผมนะครับก็จะเห็นว่ามีการแยกระหว่างเส้นผมกับ background แล้วนะครับถ่ายออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเปิดโหมด Beauty อยู่ด้วยนะครับซึ่งก็จะมี Beauty ให้เลือก 3 ระดับเหมือนการถ่ายเซลฟี่ปกตินะครับ สำหรับการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้านะครับก็จะมีให้เลือก2 setting ด้วยกันนะครับก็จะเป็น 1080p 30 เฟรมนะครับกับ 1080p 60 เฟรมนะครับซึ่งผมเนี่ยได้ไปทดลองถ่าย 1080p 30 เฟรมให้ดูแล้วนะครับภาพก็จะประมาณนี้เลยครับ
ครับนี่ก็เป็นวิดีโอกล้องหน้าของ OnePlus Nord N10 5G นะครับ ก็ถ่ายด้วย 1080p 30 เฟรมนะครับ ก็ภาพเสียงเป็นไงบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์กันได้ข้างใต้นะครับว่าดีไม่ดีแล้วก็เสียงชัดแค่ไหน คือข้างๆเนี่ยมันก็จะมีเสียงน้ำพุอยู่ด้วยนะครับ ก็มาดูกันว่ามันตัดเสียงได้ดีแค่ไหนนะครับ ว่า เสียงพูดเนี่ยมันสู้เสียงน้ำพุเสียงไอ้กังหันน้ำได้หรือเปล่านะครับ
มากันที่เรื่องของประสิทธิภาพเจ้าตัว OnePlus Nord N10 5G ตัวนี้นะครับ โดยรุ่นที่ขายในไทยนะครับ ก็จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 690 5G นะครับ แล้วก็มี RAM อยู่ที่6 GB นะครับ แล้วก็มี ROM อยู่ที่ 128 GB นะครับสำหรับใครที่มองว่า ROM 128 GB นะครับไม่พอนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้ด้วย micro SD card นะครับสำหรับการเปลี่ยนนะครับก็ ให้ eject SIM ออกมานะครับ แบบนี้นะครับ เอาซิม 2 ออกนะครับ แล้วก็ใส่ micro SD card นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ สำหรับ SD card นะครับ สามารถเพิ่มได้สูงถึง 512 กิกนะครับ สำหรับการวัดผลประสิทธิภาพนะครับ เราวัดผลผ่านแอป Geekbench 5 นะครับ ซึ่งได้คะแนน Single Core ไป 610 คะแนนนะครับ แล้วก็คะแนน Multi Core ไป 1,847 คะแนนนะครับ ส่วนการวัดผลประสิทธิภาพกราฟิกนะครับ ใช้แอป 3D Mark ชุด Wildlife นะครับ ก็ได้คะแนนออกมาอยู่ที่ 809 คะแนนนะครับ แถมยังทดสอบด้วย Wildlife Stress Test นะครับ ก็ test ไปทั้งหมด 20 รอบนะครับ ได้คะแนนที่ค่อนข้างนิ่งนะครับ ประมาณ 800 กว่าๆนะครับ ไม่มีคะแนน drop จากอาการเครื่องร้อนเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ผมจะลองเล่น Genshin Impact นะครับ โดยปรับตั้งค่ากราฟิกแบบสูงสุดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ตั้ง frame rate เนี่ยเป็น 60 เฟรมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นกันดูนะครับ หลังจากเล่นไปสักพักนะครับ ก็รู้สึกว่าภาพเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ คือสีสันสดใสนะครับ แล้วก็ลื่นในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าบางช่วงเวลานะครับที่มีกราฟิกเยอะๆนะครับ ก็จะมีการกระตุกหรือมีการ drop frame ให้เห็นบ้างนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับของการปรับ setting สูงสุดขนาดนี้นะครับ คือถ้าแนะนำนะครับ ถ้าเกิดใครจะเอาไปเล่นเกม Genshin Impact นะครับ ก็ setting สัก medium นะครับ ผมว่าก็จะพอดีนะครับ ระหว่างความสวยงามแล้วก็ประสิทธิภาพการใช้งานครับ สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่น LINE เล่น Facebook หรือว่าเล่นโซเชียลมีเดียทั่วไปนะครับ ก็มีการใช้งานที่ลื่นไหลดีนะครับ สิ่งที่น่าสนใจอย่างของ OnePlus Nord N10 5G ตัวนี้นะครับ ก็คือใช้ Oxygen OS นะครับ ซึ่งเป็น OS ที่ออกแบบมาดีมากๆนะครับ มีการจัดวางฟอนต์ที่สวยงามนะครับ มีการใส่ไอคอนที่ดูสบายตานะครับ ซึ่งก็จะครอบไปบน Android 10 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ของ Oxygen OS ตัวนี้นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ 2 ตัวที่เด็ดมากๆเลยนะครับ ฟีเจอร์แรกเนี่ยนะครับ ชื่อว่า Reading Mode นะครับ สมมุติว่าอ่านหนังสือหรืออ่านบทความนานๆเนี่ย มันก็จะไม่สบายตาถูกไหมครับ เราก็สามารถเลือกมาได้เป็น Reading Mode นะครับ ซึ่งก็จะมีให้เลือก 2 โหมดนะครับ เป็น Chromatic Effect นะครับ กับ Mono Effect นะครับ ซึ่ง Chromatic Effect เนี่ยก็จะลดสีไประดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็จะไม่ถึงกับขาวดำนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราตั้งเป็น Mono Effect นะครับ ก็จะขาวดำไปเลยนะครับ มันก็จะตัดแสงสีฟ้าอะไรพวกนี้ไปนะครับ ก็จะมีแค่ความสว่างของจอที่ทำให้เราไม่สบายตาแค่นั้นเองนะครับสำหรับฟีเจอร์ที่2นะครับ ก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Live Caption นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่ผมยกตัวอย่างไว้ตอนฟังพอดแคสต์กัน ซึ่งเป็นพอดแคสต์ที่ไม่ใช่พอดแคสต์ภาษาไทยนะ เป็นพอดแคสต์ต่างประเทศ มันก็สามารถเปิดซับไตเติลนะครับ หรือว่าแคปชั่นเนี่ยไปพร้อมกับการฟังได้นะครับ โดยการกดปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Live Caption ตรงนี้นะครับ ก็จะมีแคปชั่นเพิ่มขึ้นมานะครับ สามารถเลื่อนตำแหน่งได้นะครับ ว่าจะให้วางตรงไหนนะครับ ผมว่ามันก็เหมาะนะครับกับคนที่อาจจะกำลังฝึกภาษาอยู่นะครับ ก็อาจจะฟังไม่คล่อง ก็อาจจะสามารถอ่านแคปชั่นตรงนี้ประกอบการฟังได้ครับ สุดท้ายนะครับ OnePlus ก็การันตีว่ารุ่นนี้นะครับได้ไปต่อ Android 11 แน่นอนครับ มากันที่จุดสังเกตของ OnePlus Nord N10 5G นะครับ ก็เป็นมือถือระดับกลางๆนะครับ ซึ่งมีราคาอยู่เริ่มต้นของรุ่นกลางๆนะครับ แพนเนี่ยก็คาดหวังว่าแพ็กเกจนะครับก็จะมีอะไรมากกว่านี้นะครับ หรือว่ามีอุปกรณ์พื้นฐานที่ครบกว่านี้นะครับ แต่ว่าหลังจากได้เปิดกล่องออกมานะครับ ก็พบว่ามันมีเพียงแค่เนี่ยนะครับที่ชาร์จนะครับ แล้วก็สายชาร์จเพียงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีเคสมาให้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีฟิล์มติดกันรอยมาให้นะครับ ถ้าเกิดใครนะครับต้องการอุปกรณ์เพิ่มเติมพวกนั้นนะครับ ก็อาจจะต้องเสียตังค์กันเพิ่มนิดนึงนะครับ สุดท้ายนะครับรีวิวที่ดีต้องมีราคานะครับ OnePlus Nord N10 5G ตัวนี้นะครับ เปิดตัวราคาที่ไทยอยู่ที่ 9,990 บาทนะครับ ก็คือ 10,000 ยังมีทอนนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบสเปคแล้วนะครับ ก็สามารถสู้กับสมาร์ทโฟนราคาหมื่นต้นๆได้เลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้กล้องที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ยังได้หน้าตาหล่อเหลาของ Oxygen OS ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครยังกังวลเรื่องศูนย์บริการนะครับ ทาง OnePlus เนี่ยเขาก็ได้จับมือกับ Oppo ที่เรียบร้อยนะครับ สามารถส่งเครื่องซ่อมเนี่ยได้ที่ศูนย์บริการของ Oppo ถ้าเกิดใครไม่สะดวกไปที่ศูนย์นะครับ ก็สามารถติดต่อไปที่ call center ของ OnePlus ได้นะครับ 02 793 3818 เพื่อที่จะส่งเคอรี่ไปซ่อมได้เลยครับ